ที่จังหวัดสงขลาค่ะอ่าเขามีการแข่งขัน
สงขลาอ่าสงขลาเนี่ยก็มีงานดีๆเหมือนกันเมื่อกี้คุณพาไปดูการแข่งขันเรื่องของอานาซีใช่ไหมในการร้องกัน่แล้วใช่ไหมครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับกับคุณวรวรรณเนี่ยไปดูเรื่องของการแข่งขันกรีฑาครับเป็นการแข่งขันกรีฑาเจ้าความเร็วชิงแชมป์จังหวัดสงขลานะครับประจำปี
ค่ะ ใช ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในการส่งเสริมให้เยาวชนและรวมไปถึงประชาชนเนี่ยพัฒนาทักษะด้านการกีฬาสู่เมืองกีฬาสงขลาสปอร์ตซิตี้ครับ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาได้ร่วมกันกับชมรมกรีฑาจังหวัดสงขลาและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาจัดการแข่งขันกรีฑาเจ้าความเร็วชิงแชมป์จังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้เขาจัดขึ้นที่สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้หรือว่าสนามพลุค้างคาวครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานปิดการแข่งขันพร้อมกับมอบรางวัลให้แก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันพร้อมกันนี้นะครับทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ได้กล่าวชื่นชมนะครับสำหรับนักกีฬาทุกคนที่มีความทุ่มเทในการฝึกซ้อมและแสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่และก็แสดงความยินดีสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยพร้อมทั้งขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันและก็ครูฝึกสอนนะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเยาวชนในพื้นที่เนี่ยเป็นจำนวนมากในการแข่งขันเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสี่รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คืออายุ สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี และก็ สิบแปด ปี รวมทั้งหมด ห้า ประเภทการแข่งขันนะครับก็คือ หกสิบ เมตร แปดสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร สามร้อย เมตร และ สี่ร้อย เมตร นั่นเองครับ
ด้านนางอุไรวรรณจันลาภผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานะคะ ในนามของคณะกรรมการการจัดงานค่ะ ได้กล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ได้พัฒนาถึงด้านทักษะการกีฬา ฝึกฝนเรื่องของวินัย ความสามัคคี แล้วก็น้ำใจนักกีฬา อีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนสงขลาให้เป็นเมืองกีฬา และยังเป็นเวทีในการประชาสัมพันธ์เตรียมความพร้อมของจังหวัดค่ะ ที่จะเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะ